รถโคตรถูกอีกหนึ่งคันครับรถโคตรถูกอีกหนึ่งคัน อัลตีสนะครับ ปี 10 นะครับ ขายแค่ 17.9 หักโปรแล้วเหลือ 16.9 169,000 บาท ผ่อน 3,000 กว่าบาท ถ้าผ่อนระยะยาวก็ 2,000 กว่าบาทเองนะครับ ใหญ่ๆ นั่งสบายๆ และรับประกันซ่อมฟรี 12 ปี 120,000 กิโลเมตรรถผ่อน 3,000 ซ่อมฟรีอีก 12 ปี เครื่องเกียร์กล่องนะครับ มีคอลเซ็นเตอร์ 24 ชั่วโมง รถยนต์ใช้ฟรี 24 ชั่วโมง มีอู่ในเครือทุกจังหวัดทั่วไทย มีรถสำรองใช้ระหว่างซ่อมเต็นท์กลางนาขวัญใจมหาชน คนจนทั่วประเทศเท่านั้นครับ